สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันที่Bira International Circuit นะครับผมวันนี้เราจะมาแข่ง Yamaha Championship กันครับกับทีม TA Racing Team ครับผมเราจะมาดูครับวันนี้เราอยู่ที่pit 11 นะครับผมกับทีมของเรานั่นเองนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับทีมช่างของเรานะครับกำลังทำการเช็ครถนะครับในการ qualify ในวันนี้นะครับผมโดยทีมแข่งของเรานะครับจะมีทั้งหมด 4 คันนะครับผมโดยประกอบไปด้วยหมายเลขแรกนะครับเบอร์ 88 นะครับผมเป็นบังมัดนั่นเองนะครับผมส่วนคันที่ 2 นะครับเป็นรันพงศ์นะครับพงศ์พุทธนะครับผมเจ้ารันของเรานะครับหัวหอกของเราตัวตึงนั่นเอง ต่อมาเป็นตัวผมเองนะครับผมนัทกมลสลาครับหมายเลข 63 นะครับอันนี้เป็นรถผมเองนะครับอีกคันหนึงนะครับจะเป็นของเจ้าเบนซ์ที่กำลังคุยงานอยู่นะครับนี่จะเป็นหมายเลข 127 ครับซึ่งวันนี้เราจะทำการ qualify กันในช่วงบ่าย3โมงนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนเย็นผลจะเป็นยังไงครับ ครับผมก็จบไปแล้วกับการ qualify ในวันนี้ของทีม TA Racing Team นะครับ ตอนนี้นะครับผมทางผมเนี่ยก็ qualify ได้อันดับที่ 4 ของวันนี้นะครับ ยังไม่overall นะครับ ต้องรอผลสรุปตอนเย็นอีกทีหนึ่งตอนนี้ทีมช่างกำลังประกอบเครื่องยนต์ของเราอยู่ เนื่องจากว่าของเราเนี่ยมีการตรวจสภาพว่าถูกตามกติกาสากลหรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้นะครับทีมช่างของเราเนี่ยกำลังทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ โดยน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นทาง liquimoly นะครับผม ครับผมยังไงฝากติดตามเชียร์นะครับผม TA Racing Team ในวันพรุ่งนี้นะครับผมติดตามข่าวสารจากพวกเราได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับผมพบกับวันเช้าวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งทุกคนรู้แน่นอนว่าวันนี้คือวันแข่งจริงแน่ๆครับตอนนี้นะครับสภาพอากาศตอนเช้าค่อนข้างมีปัญหานะครับมีฝนตกมีน้ำขังอยู่ที่ถนนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตอนบ่ายเนี่ยเราจะแก้ปัญหาสถานการณ์ยังไง ซึ่งเรามีซ้อมกันในช่วง 10 โมงนะครับผมช่วง 10 โมงเดี๋ยวหลังจาก 10 โมงเนี่ยผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูอีกทีว่าผลของการซ้อมช่วงเช้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วกับการซ้อมในช่วงเช้านะครับผมซึ่งเราเนี่ยพบปัญหาอย่างมากนะครับเนื่องด้วยสภาพอากาศครับที่ถนนเปียกทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขี่ได้เต็มเวลาหรือว่าขับได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับเราต้องลงกันนะครับว่าวันแข่งในช่วงบ่าย3 โมงเนี่ย track เนี่ยจะกลับมาแห้งหรือเราเปียกอยู่ทีมงานจะวางแผนหรือ setting up ยังไงนะครับ ฝากติดตามเชียร์ทางเพจด้วยนะครับผม
รุ่นที่มีรถแข่งมากที่สุดในการแข่งขันวันนี้กับ Yamaha YZF R15 Class A และ Class B พี่นิกกี้ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตัดภาพไปที่สนามแข่งเลยนะครับ ครับ
R15 ครับไอมาเน่ TA Racing Team มา
ครับ 63 ครับ นัทกมลสารคำครับ TA Racing Team ครับ หมายเลข 88 ครับเสน่ห์มินิ TA Racing Team
127 นะครับ พานุวัฒน์ชัยสิทธินันท์
127
TA Racing Team
31 รัฐพงษ์พวงพุทธ TA Racing Team
ท่านสุภราพมาบอกว่า ปาการเน้นพุ่งครับ
เน้นพุ่งชน
ครับ
ออกตัวมาแล้วครับ กับการแข่งขันในรุ่น Yamaha YZF R15
ส้มส้มโผล่มาขาวขาวโผล่มาซ้ายขวา
6 รอบสนาม
นิกกี้ส้มส้มส้ม
ตัวเล็กขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่า
ส้ม ส้ม
อ๋อหล่นฮะหล่นฮะ ส้มส้มรถส้มนี่รถใครฮะ
ส้มส้ม
ไม่ใช่ฮะ อันดับ
ไม่ใช่อ่ะส้มไม่หนึ่งด้วยใครได้หนึ่งอ่ะ
อุ้ยดูไม่ออก ดูไม่ออก
โอ้รถเขาเยอะเลย
อันดับหนึ่งเป็นตัวเลข3ตัว น่าจะเป็นหมายเลขตองสอง
913
ตองสองหรือเปล่า
913ณรงค์ศักดิ์ท่าฉลาดครับ ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ครับณรงค์ศักดิ์ขี่โคตรฉลาดเลยครับตอนนี้ครับ
ใช่เหรอ อันดับหนึ่งเหรอ
ขึ้นมาหยุดใช่ครับอันดับ2ครับ คือณรงค์ศักดิ์อ่ะ
อันดับสองมันตัวเลขสองตัวนะพี่
3 คุณจะ
สองตัวดูในรูปดิ
อ่ะ
อ่ะ
101ไหม
เนี่ย 913
101ไหม 913 101ไหม เอาผมบอกแล้วว่าผมมีพรสวรรค์ในเรื่องนี้คุณยังกระเถียงผมอีก
เออว่ะ โอเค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 
โธ่
พี่ตัวเล็กพยายามเสียบในขึ้นมาได้ไหมฮะ เข้า S1 ไม่ได้ฮะไม่ถึง
เก่งมากครับลาบูบู ลาบูบู เอาแล้วครับ913ครับ
หล่นไปเป็นอันดับ3ฮะ913
อัศวินขี่ม้าสาม้าขาวครับสมบัติโมทารินครับ คือต้องบอกก่อนว่าในสนามเนี้ย
ครับ
เขาติดเบอร์ได้ชัดเจนและตากล้องอ่ะถ่ายได้ดีผมเลยมองเบอร์ได้ค่อนข้างชัด
ครับ
นะครับ มาแล้วครับขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งมา
หมายเลขตองสองฮะอันดับหนึ่งกรวัตรดีวิเศษ
ต่อด้วยสมบัติโพธารินและตอนนี้ครับตองเก้าครับน้องตัวเล็กกำลังจะถูกหมายเลข913แซงครับ ณรงค์ศักดิ์ท่าฉลาด
อันดับ1ครับตอง2ฮะ1นาที27.4ครับกลวัฒน์ดีวิเศษครับอันดับ2หมายเลข4สมบัติโพธารินครับ1นาที30.6นะฮะ
คือผมบอกเลยว่าน้องตัวเล็กขี่งานละเอียดมากเลยเส้นลายสวยเลยนะ การตัดสินใจของผู้หญิงไม่ใช่การขี่รถแบบว่าเฮ้ยขี่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ racing line ดีนะอรวรรณศรัทธาธรรมเนี่ย ผมบอกเลยดูการขี่นี่ผมธีรชัยศรัทธาเธอ
อันดับ3 เดี๋ยวต้องมาดูฮะหมายเลขตอง 9 ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่า
ขี่ลายนอกด้วยนะ
time ranking อ่ะมันกำหนดอยู่นะก็เลยไม่รู้ว่า ผลจะเป็นยังไง
เขาลง B หรือ A
ใช่เขาลง B
อ๋อ
ใช่ปัญหาคือเขาลง B มาไงแต่ว่าเวลาที่เขาวิ่งเนี่ยมันอยู่แถวกลุ่ม A
ขี่ A ได้เลย
ใช่
เบอร์ 4 ขึ้นนำแล้วครับสมบัติโพธาลิน
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วย 913 ครับณรงค์ศักดิ์ท่าฉลาด
สมบัติโพธารินอันดับ 2
สมบัติฉลองชุดใหม่ครับมาแล้วครับ63 ณัฐกมลสารคำ
นัทกมลขึ้นมาอยู่อันดับ
TA Racing Team
3 overall ครับ นัทกมลสารคำขึ้นมาอยู่อันดับ3 overall
อ้าวโคราชครับดันมาหน่อยพิมพ์ดันมาหน่อยโคราช
ตัวเล็กหล่นไปเรื่อยๆเลยฮะ
ระวังนะครับคนที่ไปโบกไปห้ามเนี่ย เดี๋ยวจะโดนธงเตือนนะ
ครับ
ผมบอกเลยนะเขาประชุมแล้วนะว่าอย่าไปยุ่งกับการขี่ของคนอื่นเขา
เฮ้ย999ยังอยู่ไม่ทะลุ1นาที 28ไม่
ทะลุไหม ยัง
time ranking อยู่26
เอาละครับ222ครับตอนนี้ขี่นำยาวๆครับและสมบัติโพธาลินครับสีใหม่ชุดใหม่ครับ หมายเลข31ครับ รัตพงษ์พวงพุทธ มุดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่4เอาละฮะ จัดเต็มเลยครับสำหรับ Yamaha YZF R15 ครับ
ครับผมเหลือการแข่งขันอีก 4รอบสนามครับในรุ่นนี้ฮะ
ไอ้นิก มึงก็ห่วงแต่เบอร์999เลยนะ
ไม่ใช่ผมกำลังไล่ดูรายชื่ออยู่เพราะว่าในนี้มันไม่มี
อ๋อ
class B
แต่ R15 ทุกคนขี่ดีมากครับ
เพราะว่า999อ่ะมันอยู่ class B แล้วเขาอยู่อันดับ7
อ๋ อ
overall ส่วนข้างหลังเขาหมายเลขตอง4เนี่ย class A นึกออกไหม
พี่พงศ์ก็บอกผมว่าเฮ้ย222อะโคราชที่นำอยู่
ฮะ ครับ อ๋อกรวัตรดีวิเศษฮะ1นาที 23 แล้วฮะรอบที่ผ่านมา
ขอบคุณครับ เอาครับตอนนี้โคราชหัวแถวไปแล้วครับ เอ๊ะโคราชมีแต่หัวทะเลนะฮะทำไมตอนนี้อยู่หัวแถวเลยฮะนี
ฮะ หัวแถวฮะหัวแถว
่ เอาละครับ999สู้ๆ
แต่เร็วสุดในสนามตอนนี้ครับคือหมายเลข31ครับรัตพงษ์พวงพุทธครับ1นาที22.0ฮะ
คุณอาร์มพิมพ์มาบอก222ก็เก่งพี่เขามีเมีย4คน
ฮะ
มันเกี่ยวอะไรวะ
เกี่ยวอะไรกับขี่รถอ๋อขี่เก่ง
ขี่เก่ง
เลยมีเมีย4 คน
คนละวัดดีวิเศษ โอ้โหส่ายหัวเลยพอบอกมีเมีย4
ครับ
คน
นี่ฮะเดี๋ยวเรามาลุ้น
บอกเพื่อนไม่น่าพิมพ์เลย
ครับหมายเลข31ฮะอยู่อันดับ3ต้องบอกว่าเร็วสุดในสนามตอนนี้นะครับ
จริงนะ
ใช่
เอาครับ
เร็วกว่าข้างหน้าวิครึ่งอ่ะ
ในข้อมูลจากนักแข่งเก่าอย่างนิกกี้ครับน่าเป็นน่าจับตามองนะครับผมบอกเลยว่ารัตพงษ์วงศ์พุทธคือรถที่ทำเวลาจากจุด
ครับ
A เป็นจุด B โค้ง 1 ไปโค้ง2ได้เร็วที่สุด
เร็วที่สุด ใช่เนี่ยขยับติดเข้ามาแล้วฮะเห็นไหมฮะ
แล้วขยับไล่มาแล้วครับตอนนี้ครับเป็นความกดดันของสมบัติโพธารินแล้วครับ
ต้อง
งานนี้ไม่ได้ฉลองเฟรมใหม่ชุดใหม่แบบง่ายๆแล้วครับ
ครับผม นี่ฮะแซงแล้วครับ
เอาแล้วครับรัตพงษ์วงศ์พุทธ
เสียบในขึ้นมาครับ31ครับโค้งข้างหลังโค้ง10ครับเสียบในขึ้นมาครับ
ไอมาเน่ทีเอเรซิ่งทีมครับ
รัตพงษ์พวงพุทธขึ้นมาอันดับ
พี่นิกครับ ณรงค์ศักดิ์ผมไปไหนแล้วครับ913พี่ณรงค์ศักดิ์ครับ
นี่ฮะขึ้นอันดับหนึ่งมาแล้วด้วย หมายเลข31ขึ้นอันดับหนึ่งเลยครับรัตพงษ์พวงพุทธนะฮะณตอนนี้หมายเลขตอง2เหมือนรถมีปัญหาครับ
อ้าวโคราช
หล่นไปเลยฮะหมายเลขตอง2
ทีมงานเช็คให้หน่อยครับกลวัฒน์ดีวิเศษ
มีไหมฮะหรือไล่ทันหรือแค่ยกนั่นไงมองหลัง
ยังอยู่ รถเป็นไร
หมายเลขตอง2เกิดอะไรขึ้น
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> รถเราเป็น R15 ไง
ครับ
ครับ
ไอ้นายต้องเรียกงี้นะโคราชนะ
นี่ไงเรามีปัญหาจริงด้วย
ไอ้นาย ไอ้นาย
หรือเปล่า
เอาให้จบดาเด้อ
ผมว่าน่าจะมีปัญหานะ
ฉันเชียร์แกอยู่
ครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ความแรงของรัตพงษ์วงศ์พุทธครับ
มีทัน
ไม่สามารถจะถูกฉุดรั้งไว้ด้วยอันดับ2อันดับ3ครับตอนนี้แหวกขึ้นมาอยู่ในอันดับ1ครับกับรถหมายเลข31ไอมาเน่ทีเรซิ่งทีมตามมาด้วยสมบัติโพธารินครับ
ในคลาส B ตอนนี้มีทะลุไป1คันครับพี่อุ้ย
ครับ
ธนรินทร์ธนฤทธิ์อนุสวัสดิ์โชติทะลุ
เดี๋ยว
ฮะ
นิกกี้
อะไร
มิติใหม่แห่งการเชียร์ ปกติเขาจะมีสู้ๆไปให้สุดรับรางวัล
ครับ
น้ำฝนพิมพ์มาบอก65รักนะ
<laughs>
<laughs> อลงกร
ครับ
เฮ้ยอลงกรได้ถ้วยนะ
ครับ
ทำเป็นเล่นไปนะ ขอดูถ้วยก่อน พี่โอ A กี่รางวัล A กี่รางวัล A 5รางวัล
8 ก็ทะลุไปนะฮะคลาส B ตอนนี้ที่เห็น1คัน
น้ำฝน อลงกรได้ถ้วยนะต้องอยู่อย่างนี้นะอลงกรถุงทอง ตุ้มสระบุรี พี่นี่ครับ คิดว่าจะมีมวยล้มต้มคนดูไหมครับ เพราะตอนนี้ 222เนี่ยเริ่มถูกไล่ตึกผิดมาแล้วนะครับพี่
ไม่ฮะ ก็ผมรู้
เนี่ยฮะ ต้องประคองรถให้จบอะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหมายเลข222เพราะตอนนี้ด้านหลังเร็วขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะผมบอกไปแล้วว่า2 2 รถมีปัญหาฮะ
น่าจะมีปัญหาหรือไม่ก็หมด
รถมีปัญหาฮะ
คนหมดแรง เป็นไปได้ไหม
รถมีปัญหาฮะ
เดาเลยฮะ
ไม่เดาครับรถมีปัญหาฮะ
อ่ะตอนนี้ครับหมายเลข34 31ครับขึ้นนำครับ รัตพงษ์วงศ์พุทธไอเมเนทีเรซิ่งทีมตามด้วยสมบัติโพธาริน
ครับ
และตามมาด้วยกลวัฒน์ดีวิเศษ อ้าวโดนแซงขึ้นไปอีกแล้วครับกลวัฒน์ครับโอ้ตอนนี้ครับต้องแลกแล้วครับโอ้ยกลวัฒน์ครับ ใจเย็นๆครับโอ้โหทุกอย่าง โอ้ 222ครับพยายามปิดแล้วครับ
ต้องอาศัย
แล้วอันดับหนึ่งครับรัตพงษ์วงศ์พุทธหมายเลข31สมบัติโพธาริต อลงกรณ์ขุนทอง ณัฐกมลสารคำ222กลวัฒน์ดีวิเศษครับ โออลงกรณ์ขึ้นมาอันดับ3เลยครับ โอ้เสียดายแทน กลวัฒน์ดีวิเศษเลยครับ
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Yamaha Championship สนามที่1นะครับผมโดยทีมของเรานะครับคว้าโพเดียมกลับมาได้ทุกคันนะครับผมทั้ง class A class B นะครับผมรวมถึงทีม partner เราด้วยนะครับผมก็คว้าถ้วยกลับมาผมเองนะครับผมใน class A ได้โพเดียมหนึ่งสนามนะครับส่วนเพื่อนผมนะครับผมเจ้ารันได้อันดับที่1นะครับส่วน class B นะครับผมเจ้าเบนซ์ได้อันดับที่4นะครับผมพี่บังนะครับผมบังเสน่ห์นะครับผมได้อันดับที่2นั่นเองครับ ครับผมนี่ก็เป็นรถของเจ้าเบนซ์นะครับผมที่ได้โพเดียมในอันดับที่4นะครับผมเป็น Yamaha YSS R15 นะครับผมเบอร์127นั่นเองครับส่วนคันต่อไปครับเป็นรถผมเองนะครับผมเบอร์63ได้โพเดียมในอันดับที่4นะครับผมคันต่อมานะครับเป็น class B นะครับผมพี่มัคเสน่ห์นะครับผมได้โพเดียมในอันดับที่2ครับ ต่อคันต่อมาครับผมนี่ตัวเต็งของปีนี้นะครับผมเจ้าลานเบอร์31นะครับได้โพเดียมในอันดับที่1 class A นะครับ จบไปแล้วครับกับสนามนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่สนามหน้าครับ